เป็นหนึ่งในผู้ที่ทำธุรกิจเป็นเชฟเป็นเจ้าของทำด้วย ทำให้ลูกค้ากินเองด้วย
ครับ
แล้วก็มีทีมงานด้วยร้านที่เก่าแก่ที่สุดนี่คือ
ฟิเล
ฟิเล อายุ
ฟิเลนี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ
สิบเอ็ดปี เห็นในเน็ตนะ search ว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่เอาโอมากาเสะมาในประเทศไทยเนี่ยจริงใช่ไหม
เป็นร้านญี่ปุ่นร้านแรกที่ ไม่มีเมนูอื่นยกเว้นโอมากาเสะ
ทำไมกล้าทำอะไรแบบนั้นสมัยนู้นใครจะมาจ่ายตังค์ตอนนั้นขายเท่าไหร่
หกพันห้าร้อยครับ สมัยนั้นตอนผมมานะ
สิบเอ็ดปีที่แล้วเหรอ
สิบเอ็ดปีที่แล้วแบบเชฟต่างชาติที่ที่มาจัดที่โรงแรมอ่ะยังไม่ถึงนะพี่ สามพันห้าร้อย สี่พัน นั้นถือว่าแพงแล้ว
คือสมัยก่อนนะกินข้าวอ่ะคนละพันเนี่ยพ่อแม่ด่าฉันแล้วนะ
อ่า
พ่อฉันน่ะน้ำส้มกินแก้วเดียวนะแก้วที่สองคือไม่ได้นะนี่กล้าขาย หกพันห้าร้อย เนี่ยเอาความกล้ามาจากไหนคะ
ต้องมั่นใจในตัวเองก่อนหนึ่งเราทำได้สองมั่นใจว่าของที่เราให้เขาอ่ะมันเกินที่เขาจ่ายเพราะนั้นถ้าเกิดเราคิดว่า หกพันห้าร้อย เราต้องคิดแล้วเขาต้องรู้สึกว่าเขาได้เงินหมื่นหนึ่งคืน
หมายถึงหมายถึงว่าต้องรู้สึกว่าได้กำไรด้วยซ้ำ
หมายถึงมูลค่าในอาหารใช่และทางกลับกันเราก็ต้องมีกำไรของเราด้วย
เอาเอาเอาเรื่องเงินเงินทองทองบ้างตอนนู้นน่ะบอกว่าคิดละลูกค้าเนี่ยต่อหัวโอมากาเสะกี่คำนะ
สิบสองถึงสิบสี่ สิบหกบ้างแล้วแต่
แล้วแต่อ่ะไม่เกินสิบหก
ครับ
หกพันกว่าบาท
หกพันกว่าบาท
ตอนนี้ถ้าจะกินกับเชฟแรนดี้เชฟ
เจ็ดพันเก้า บวกบวก
เจ็ดพันเก้าบวกบวก
เป็นเสร็จประมาณหมื่นหนึ่งครับ
อะไรที่ทำให้คนยอมจ่ายเราหมื่นหนึ่ง
ก็นั่นแหละวัตถุดิบด้วยยิ่งเราทำนานขึ้นความเก่ามันก็มาขึ้นเรื่อยๆคือผมอะสไตล์มันไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่เรายึดจากของเราเป็นหลักคืออย่างผมผมไม่ค่อยชอบทานแบบเป็นโอมากาเสะที่ชอบเป็นซูชิแบบสิบสองคำสิบสี่คำติดๆกันรู้สึกว่ามันเบื่อเขามาดูโชว์เหมือนเขามาดูโอเปร่าเขามาดูบรอดเวย์อะไรอย่างเงี้ยเราขึ้น progress ให้แบบมันจะมีอาหารทานเล่นด้วยมีซูชิสลับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เพลิดเพลินไปดื่มแอลกอฮอล์ตามไปวนรวมมันเหมือนแบบเต็มทุกช่องทาง
หมายถึงความรู้สึกใช่ไหมที่ได้เออ
ความรู้สึกความรู้สึก
พวกนี้มันคือการออกแบบเรายึดหลักอะไรในการที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น
ความพอใจของเรามาก่อนแล้วก็มาเจอกับความพอใจของลูกค้าตรงกลางถ้าเกิดเราไม่พอใจในสิ่งที่เราทำเราจะไม่ภูมิใจกับมันเราจะไม่สนุกกับมันแล้วเราจะคิดอะไรใหม่ๆไม่ได้ผมโชคดีอย่างว่าผมสนุกกับงานนี้การทำอาหารนี่คือเป็นอย่างแรกที่เราคิดจะทำตั้งแต่เด็กๆแล้วพี่ปอจะเจอไหมตอนเด็กที่แบบคุณครูถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับตำรวจครับนักบินครับผมอยากเป็นพ่อครัว
รู้ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
รู้ตั้งแต่แรก
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ปสองปสามอะไรผมก็อยากนะที่บ้านทำโรงแรมด้วยทำร้านอาหารด้วยเป็นอย่างเดียวที่เรามองมันเข้าใจผมเข้าใจแบบชิมอาหารแล้วเอออันนี้ใส่อันนี้อันนี้อันนี้นะเร็วกว่าตอนที่ผมบวกเลขอ่ะทุกคนจะมีการเข้าใจอะไรอย่างหนึ่งต้องหาจุดนั้นให้เจอแล้วรักมันพอรักมัน
ทำไมอ่ะ
enjoy กับมันเนี่ยเราจะทำอะไรออกมาได้เต็มที่ได้ดี
แต่พี่มีความรู้สึกว่าจองร้านจองโคตรยากเลยเจอเดี๋ยวนี้
มันก็มีช่วงหน้าของมัน
เอาช่วงแบบพีคสุดๆอ่ะ
ถ้าเกิดช่วงพีคๆปีที่แล้วก็ประมาณ เก้า เดือนครับ
คือเรื่องนี้เรื่องจริงนะคะเพราะว่าพยายามจะไปกินพยายามไม่ใช้เส้นสายอะไรเดี๋ยวฉันโทรเอ๊ะแอดมินเธอน่ะ
แอดมิน
คิวของคุณพี่อ่ะเป็นคิวที่สองร้อยสี่สิบคือคำในใจคือคำหยาบมากมาย ว่า
<laughs> ร้านเนื่องจากที่ที่มันน้อยครับ
อะไรเออ
ที่มันน้อยแล้วแล้วส่วนมากแล้วผมจะ reserve ไว้ให้ลูกค้าประจำหรือลูกค้าที่มาทานแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ช่วงเดือนลูกค้าใหม่ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์บ้าง ช่วงโควิดตอนที่ร้านเปิดไม่ได้
เออ
ผมก็เหลือแต่ลูกค้าประจำ
อันนี้ถือว่าเป็น key success หนึ่งของเราเลยป่ะว่าเราแบบดูแลลูกค้าที่เขา loyalty สูงกับเรา
ใช่ ใครที่มาทานกับผมแบบครั้งสองครั้งผมจำได้เลยนะ
โดยวิธีนี้
ว่าชอบทานอะไรไม่ทานอะไรแล้วกระทั่งถนัดมือซ้ายหรือมือขวาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาตอนเสิร์ฟตอนวาง setting อ่ะถ้าเกิดมือซ้ายอย่างเงี้ยเราก็ต้องย้ายฝั่งให้เขาซื้อที่
ลูกค้ารู้ไหมว่าเราเก็บ detail มากขนาดนี้
เราไม่ต้องการให้เขารู้
ทำไมอ่ะเราไม่อยากให้เขาบอกโหเชฟเชฟจำหนูได้ด้วยเหรอคะ
ทำไมต้องไปบอกเขา ให้แต่ให้เขารู้สึกเองอ่ะเขาจะประทับใจกว่าที่เราบอกเขาหลายสิบเท่าแต่มันก็มีทางที่จะแบบทำให้เขารู้โดยที่ไม่ได้ว่าอุ้ยเดี๋ยวย้ายที่ให้นะคะเดี๋ยวนู้นให้นะคะอืม
อ๋อ